SC เจ้าของโครงการบ้านหรูกลุ่มทุนจีนสีเทาเครือข่าย "ตู้ห่าว กว้านซื้อบ้านของตระกูลชินวัตร-ดามาพงศ์ถือหุ้นใหญ่ถึง 64% ส่องบมจ. SC Asset Corporation เจ้าของโครงการบ้านหรูที่ถูกตำรวจบุกตรวจค้นกลุ่มธุรกิจจีนสีเทา เครือข่าย "ตู้ห่าว พบตระกูลชินวัตร-ดามาพงศ์ถือหุ้นใหญ่ 64% "อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ประธานคณะที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยถือมากสุด 28.82% ขณะที่ณัฐพงศ์ลูกเขยแม้วเป็น CEO ผลงานล่าสุดงวดกำไรสุทธิกว่า 1,600 ล้านบาท หลังจากที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบช.สอท.สนธิกำลังเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นหลักฐานและทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำผิดกฎหมาย ของกลุ่มธุรกิจจีนสีเทา เครือข่ายของนายชัยณัฐ กรชัยนันท์หรือ "ตู้ห่าว ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่เข้าตรวจค้นคือบ้านหรูสี่หลัง ในหมู่บ้านแกรนด์บางกอกบุรวะสุขุมวิท ซอยแบริ่งลาซาน ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยหมู่บ้านแกรนด์บางกอกบุรวาดมีบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน หรือ SC ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และมีตระกูลชินวัตรและดามาพงศ์ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วนมากกว่า 64.26% ของทุนจดทะเบียนเรียกชำระแล้ว ทั้งหมดจำนวน 4,220,770,565 หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาท บมจ. SC Asset Corporation ดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างครบวงจร ประกอบด้วย 1. ธุรกิจเพื่อขาย เช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ และอาคารชุดพักอาศัย 2. ธุรกิจเพื่อให้เช่า 3. ธุรกิจที่ปรึกษาและบริหารงานด้านการบริหาร เทคนิควิศวกรรม และระบบงานสนับสนุน มูลค่าตามราคาตลาดรวมหรือ Market Cap 17,389.57 ล้านบาท วันที่ 30 พฤศจิกายน 65 ราคาปิดที่ 4 บาท 12 สตางค์ต่อหุ้น นายณัฐพงศ์ คุณากรวงศ์ ลูกเขย นายทักษิณชินวัตร สามีของนางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์ ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สำหรับผู้ถือหุ้นใหญ่ 10 อันดับแรกประกอบด้วย 1 นางสาวแพทองธารชินวัตร ถือหุ้น 1,216,149,870 หุ้น คิดเป็นสัดส่วน 28.82% 2. นางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์ ถือหุ้น 1,176,915,495 หุ้น สัดส่วน 27.89% 3. นายบรรณพจน์ ดามาพงศ์ ถือหุ้น 201,234,375 หุ้น สัดส่วน 4.77% 4. คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ถือหุ้น 117,119,000 109,887 หุ้น สัดส่วน 2.78% 5. กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นระยะยาว ถือหุ้น 116,104,512 หุ้น สัดส่วน 2.75% 6. บริษัทไทย NVDR จำกัด ถือหุ้น 104,904,347 หุ้น สัดส่วน 2.49% 7. นายโสพล มิตรพันธ์พาณิชย์ ถือหุ้น 56,395,016 หุ้น สัดส่วน 1.34% 8. นายวิทยวัฒน์พรกุล ถือหุ้น 52 ล้านหุ้น สัดส่วน 1.23% 9. กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นระยะยาว 75/25 ถือหุ้น 39,524,675 หุ้น สัดส่วน 0.94% 10. นางสมทรงลาภานันรัตน์ ถือหุ้น 39,085,800 หุ้น สัดส่วน 0.93% ด้านฐานะและผลการดำเนินงานในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา โดยปี 2562 มีสินทรัพย์รวม 45,082,710,000 บาท หนี้สินรวม 27,526,150,000 บาท ส่วนของผู้ถือหุ้น 17,565,360,000 บาท รายได้รวม 17,674,420,000 บาท กำไรสุทธิ 2,026,420,000 บาท กำไรต่อหุ้น 48 สตางค์ ปี 2563 สินทรัพย์รวม 44,318,084,000 บาท หนี้สินรวม 25,676,150,000 บาท ส่วนของผู้ถือหุ้น 18,661,840,000 บาท รายได้รวม 19,037,320,000 บาท กำไรสุทธิ 1,897,940,000 บาท กำไรต่อหุ้น 45 สตางค์ ปี 2564 สินทรัพย์รวม 49,754,440,000 บาท หนี้สินรวม 29,700 ล้าน 770,000 บาท ส่วนของผู้ถือหุ้น 2084,120,000 บาท รายได้รวม 19,515,580,000 บาท กำไรสุทธิ 2,062,130,000 บาท กำไรต่อหุ้น 49 สตางค์ ล่าสุดผลการดำเนินงานงวด 9 เดือน สิ้นสุดณ 30 กันยายน 2564 สินทรัพย์รวม 53,504,140,000 บาท หนี้สินรวม 32,825,390,000 บาท ส่วนของผู้ถือหุ้น 20,718,320,000 บาท รายได้รวม 14,329,170,000 บาท กำไรสุทธิ 1,620,980,000 บาท และกำไรต่อหุ้น 38 สตางค์